กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 กำเนิดเมื่อปี พ.ศ. 2517 ตามที่กองทัพบกได้อนุมัติหลักการให้กองพลที่ 3 จัดทำโครงการจัดตั้งกองร้อยปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งขนาด 155 มิลลิเมตรจำนวน 1 กองร้อย เป็นกองร้อยปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งในอัตราของปืนใหญ่กองพลที่ 3โดยใช้นามหน่วย กองร้อยปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งขนาด 155 มิลลิเมตรปืนใหญ่กองพลที่ 3 มีร้อยเอกสงครามหลังเล็กเป็นผู้บังคับกองร้อยท่านแรกของหน่วย ต่อมาในปีพ.ศ. 2521 กองทัพบกได้ออกคำสั่งกองทัพบกเฉพาะลับที่ 14/2521 ลงวันที่ 27 มกราคม 2521 จัดตั้งเป็นกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 ขึ้นตามโครงการเสริมสร้างกำลังกองทัพโดยได้ขยายหน่วยขึ้นจากกองร้อยปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งขนาด 155 มิลลิเมตรของปืนใหญ่กองพลที่ 3 เดิมเป็นกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 ในการจัดตั้ง กองพันครั้งแรกนั้น ได้อาศัยอาคารของกองร้อยปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งที่ 3 เป็นสำนักงานชั่วคราว ต่อมาในวันที่ 5 สิงหาคม 2523 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 ได้ย้ายจากบก.พันมายังที่ตั้งปัจจุบัน โดยมีพันโทธงชัยพรหมวราธรเป็นผู้บังคับกองพันท่านแรก และได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2524
ว่าอย่างนี้ ตรงคอเมื่อวานนี้ขึ้น
ทหารปืนใหญ่ คือผู้กำหนดโชคชะตา และเป็นราชาแห่งสนามรบ ด้วยความภาคภูมิใจ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103